โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าออฟกับบอยนะครับจะคล่องขนาดนี้เอ้าช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
ไป
วางวางแล้วมาตรงนี้มาตรงนี้ มา
ไปเลยไปกันสองคนเลยไปกันสองคนเลย
ไปเลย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 
เอาไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทุกคนดูท่าออฟด้วยนะ
เหลืออีก30 วินาที เอามาเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โหทำไมหน้าตาเราเป็นขนาดนี้ ระวัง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  เอามา
กลับไปกลับไป
โอเคโอเค
ไปไปไประวัง
เอาระวังระวัง โอเคค่อยๆไปจ้ะเอาเฮ้ยเขาห้ามใช้มือให้ เอาไปไปไปเอาทำไมเป็นกูเนี่ย เอาลงกันลงกันลงกัน
โอเค
โอ้นะครับเล่น
คือลึกๆแล้วคุณอยากเล่นด้วยไง
อยากเล่นเห็นมันสนุกจังเลยอ่ะคือผมจะบอกว่าจริงกล่องใหญ่เนี่ยไม่ได้จะให้มันเล่นนะครับแต่ไม่ยุ่งจะเร็วกันขนาดนี้ ได้ไปทั้งหมดกี่กล่องครับลูกพี่
สี่กองครับผม
4 กล่อง4คะแนน
อ่ะ
ไปจริงๆแล้วมันฟินแล้วมันจบกันตรงนี้แล้วแหละ
แต่ว่าข้างล่างเขาอยากดู
เขาอยากดูต้องได้ดูบ่อย
โอเค
ตอนนี้เราจะให้การเป็นตัวเป็นคนมาชนบ้างคือเราให้พราวเล่นทุกรอบไปเลยดีกว่า
เอางั้นเหรอ
เอางั้นไปเลยดีกว่าไหม หรือยังไงหรือคุณอยากหรือพราวอยากจะรอตรงนู้นหรืออยากจะโอ้พราวเหนื่อยใช่ไหมคะ พี่ไม่ยุ่งเก่งที่จะพราวเหนื่อยขนาดนี้ก็พราวทำซะเร็วเลยอะ เมื่อกี้ใครที่รู้สึกว่าเป็นตัวถ่วงของคุณมากที่สุดครับพราว
ครับ อย่าหันมา
ทำไมหันไปหาออฟทำไมล่ะหันไปหาออฟทำไมล่ะ
อย่าหันมา ไม่มี รวมด้วยช่วยกัน น้องพราวครับผม
นะ
อยากจะทราบว่าพลังดันของน้องออฟเป็นยังไงบ้างครับ แรงไหม ยังไม่ได้เล่น
แรง
แรงไหม ยังไม่ได้เล่น
ท่านบอกไม่รู้ผมรออยู่ตรงนู้นผมก็ไม่รู้ว่าดันแรงกันหรือเปล่าเอาต้องมาลองดูอีกสักรอบ
ฮะ
นะครั้งนี้ให้จัดทีมเลย3คนอยากจะมีใครบ้างรวมหนูด้วยโอเคกับพี่บอยโอ้โห มาไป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  โอ้บอยมาตรงนี้ก่อน
โอ้โห
ชอบที่คุณอเล็กซานเดอร์ก็เคลียร์ที่ให้ด้วยนะอ่ะกับตรงนี้คุณมาตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่บอยรอที่จุด
โอเค เดี๋ยวผมจะยืนดู
โอเค